นมัสการค่ะอาจารย์
สาธุสาธุ <laughs> หัวขวัญกัน
เมื่อวันนั้นเราก็เห็นอาจารย์ไปในบ้านตั้งเช้าๆพุ่น มันหยังน้อว่าซั่นดอก
ไปซุมื้อละ <laughs> หน้าผมไปซุมื้อละ
โอ้ยจังไรก็แม่น
มันสูงมันหมานเด้
เลขเพิ่นเข้าคักๆว่าซั่น
มันรวยรายวันรวยอีหลีครับมันบอกเลยรวยอีหลี
นั่นแล้วก็เลย
<laughs> รวยรายวัน <laughs> เพิ่นต่อตั้งให้อาจารย์ดงนาเพลินรวยรายวันนั่นว่า
ค่ะ
กับฮานอยเนาะมื้อคืนมันก็เข้า3อย่าง เข้าฮานอยแล้วก็เข้า ลาวพัฒนา แล้วก็เข้าลาวอิหยังก็ อันนึง แล้วก็เข้าลาวอันนึงอีกอยู่
ลาวพัฒนาลาวสามัคคีว่าติ
เข้าลาวสามัคคีโอ้
โอ้ย
ยลืม
ก็ปังคักแท้หึ
ปังคักปังแน่ก็ยังว่า
พักนี่ปังคักอีหลี
เราบอกก็อยากบอกญาติโยมผู้เพิ่นหมานเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ราคาเพิ่นสู้เพิ่นหมาน พอได้มาไว้แต่บูรณาวัดซอยกันเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแล้วเฮ็ดพอเฮ็ดสร้างกันใหญ่บ่ได้เขาก็เฮ็ดแต่น้อยไปก่อนแล้ว จังซี่ล่ะไม่ออกเขาเจ้ามาวัดมาว่าก็ได้ ก็ขาดน้ำก็ ซ่องไหนเอาน้ำมาให้
โอ้ยกะช่องมัน เสี้ยนหน่อยผ้ารวยคนนำโชคค่ะ
โอ้เส้นหน่อยพารวยคนน้ำโซกโอ้ยสาธุสาธุอนุโมทนานำเด้อ
ค่ะ ค่ะนี่เห็นว่าอาจารย์บ่มีน้ำกินตัวว่าซั่น
<laughs>
ก็เลยพอดีเลยมาทางนี้นะคะ
แม่นว่าตัวนี้เป็นของเก่าเนาะเขาก็เลี้ยงลงมานี่เป็นของใหม่ อันนี้เด้อมื้อนี้เด้อเน้นย่างเน้นแล้วเน้นเกตหนึ่ง แต่ว่าเลขนี่
โอ้ยค่ะเอาเบิ่งเอาเด้อค่ะ FC เบิ่งเอาเด้อค่ะ
บ่ถือบ่มี ฮานอยกับลาว
คำว่าบ่ถือบ่มีว่าซั่นค่ะ
ถ้าว่าบ่ถือบ่มี
อาจารย์เพิ่น การันตีแล้วเด้คำว่าบ่ถือบ่มีค่ะ
แม่นเอ้ยคือนั่นบ่บุ
ค่ะทางผู้ใด
คือนอนได้อยู่บ่
เอาได้อยู่ได้อยู่ค่ะ เอา
เพราะว่าอ้างสี่ซุมื้อเด้บ่ถือบ่มี <laughs> ฮานอย
ค่ะ
ฮานอยคันบ่มีลาว พัฒนาเฮาก็เอาลาวนี่ก็ได้แทน คันผู้มักลาวจังก็คือ
ห่วยหลายเล่าอยู่เด้อค่ะ
บ่ลาวมันออกความลาวพัฒนานี่แหม
อ๋อลาวสามัคคีค่ะ
ลาวสามัคคีเฮาก็ออกดี
ค่ะสามัคคีนี่ออกดีค่ะ
คันบ่ ลาวพัฒนาบ่มาเฮาก็เอาลาวสามัคคีแทน
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนโอ้จบงามเนาะ บัดนี้มัน สิมาลบเว้าเรื่องความฝันเนาะ
ค่ะ
มื้อคืนวานนี่ ผมนอนขึ้นเที่ยงตื่นขึ้นมา6 ทุ่ม นี่เสียง มันเว้าอีหลีเด้ โอ้ อยู่ช่วงนั้นน่ะช่วงรถจอดช่วงกุดหลังนั้นน่ะสวดสวดโอ้ยหมู่แม่ไล่ เลยลุกขึ้นมานั่งฟัง แม่นี่เด้เสียงปู่ฤาษีเสียงแม่ไล่เสียงน้องเวทหยอกหมาอยู่ น้องเวทก็หยอกกันนางน้อยก็หยอกหมาอยู่อันพระเพิ่นก็ว่าแม่ไล่มาคือกันมันก็ได้ยินคือกัน
อืม
มาหยอกโดนไล่ผมก็ว่าโอ้ยมันเดี๋ยวสิออกไปดอก ประมาณที่เขาตีนึงเงียบด้วยบ่
อืม
เอาเงียบแล้วโอ้ยบ่ออกไปดอกมื้อนั่งเว้ากันว่าซั่นดอกจังไดมาจังไดมันก็เงียบนั่น
อันนี้ฝันบ่ค่ะอาจารย์
ฝัน
อ๋อค่ะ
บ่อันนี้บ่ทันได้ละอันฝันบัดนี้เพิ่นเงียบไปแล้วผมก็เลยหลับไปมันดึกเนาะ
ค่ะ
คือมาคิดเบิ่งอย่างหนึ่งคือเขาเจ้ามาบอกว่า ให้เราหลับก่อนจังไปม่นเรานะ
อืม
แต่ว่าเอาแท้ๆแม่ไล่บ่ได้มา
ค่ะ
ก็เอี้ยก็เห็นด้วยกันเอี้ยเห็นกับตาเลย
เนี่ย
สวดมนต์อยู่ในกุฏิข่อยนี่เรายืนเบิกฟังอยู่หั่นมือนอนพอกองบวชนะ
ค่ะ
นอนนี่สวดมนต์เต็มอยู่กุฏิผมนี่บุ้มบุ้มบุ้มอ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 ุ้มแห้งอีหลีเป็นข่อยเป็นค่ำนี่เอี้ยผมว่า
อืม อืมเพิ่
นี่สวดมนต์อยู่กุฏิผมนี่
นนอนอยู่นี่บ่
มือเพิ่นบ่พากันมานอนพอกองบวชนั่น
โอ้เพิ่นนอน
บ่ได้นอนดอกเพิ่นบ่เคยถิ่มพัดลมเพิ่นฮ้อนมันบ่มีไฟ เดี๋ยวนี้นี่ดีนี่แม่บ้านมื้อนั้นผมก็ได้ยินเสียงพวกแม่ไล่มาออกมาอีหลี
อืม
มันโดดหลายมันก็เลยเสียงก็เลยเงียบผมมา วิสัยว่าเขาเจ้ามาถ่าผม มาถ่ายผมรับว่าสิม่นผมไปเอาทอง ไปขุดพระเก่าขุดทองนะ
อืม
บ้านนี้
ค่ะ
ผมก็เลยนอนหลับไปมีคนมาเขาเจ้ามาเคาะเอารถมาพร้อม เอารถมาพร้อมผมนี่ก็สิว่าเดี๋ยวนี้
นี่นะ
ฝันนั่นน่ะเขาเจ้าเอารถมารถจอดอยู่นี่ มาเคาะประตูโป๊ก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 ก็ว่าหยังน้อพอออกกันท่านได้ออกมาจากกุฏิออกฝัน
จ้ะ
โอ้ยมาหาครูบานี่ล่ะจะให้พาเขาไปจะให้มาม่นเขาไปในบ้านจัก วางจะเข้าว่าซั่น มาม่นเขาไปอย่างในบ้านโอ้ยมีแนวอยู่ม่นเด้อว่าซั่น อันซั่นก็เสียวรถเขาไปเอารถมาหับอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า เอารถมาหับอยู่ก็เลยเข้าไปนั่งพระเจ้ามีเฮียนหลังนึง พระเจ้าเอาฝ่ายอ้อมไปไหม ลื้อเฮียนออกเลย
อืม
ลื้อเฮียนออกเอาฝ่ายอ้อม เอา เฮียนคนอยู่พวกเจ้าคือลื้อเอาฝ่ายอ้อมมาท่าน โอ้บอกนี่มันเป็น ที่พระอาจารย์คนเอาของขลังคนเอาของโบราณคนเอาของว่าท่าน
โอ้
เฮ้ยมึงเรียนบ่มันสิได้ทุนขึ้นบ่เฮียนทั้งหลังพวกเจ้ามาม้างถิ่มมาท่าน เชียงเวิงว่าท่านผู้หนึ่งว่า เอาบาดนู้นได้เข้าไปอยู่ในฝ่ายมันก็จะอ้อมเฮียนไปอ้อมที่เฮียนไป เข้าไปเอา นับธูปมาเด้อนับธูปมาจากดอกธูป9ดอกเทียน3ดอกธูป19ดอกเทียน3ดอก บ้านนี้ ก็เพิ่นจุดธูปแล้วเขาเจ้าก็เลยกลนลงไปว่าเพียงข้อบ่เขาเจ้าสิได้แต่พระเก่าพระหยังขึ้นมา โอ้บ้านนี้เขาเจ้าเลยว่านิมนต์พระอาจารย์ลงมาในเด้อลงมา เขาขึ้นนิมนต์พระอาจารย์เพิ่นลงมาเนี่ยลงมาเลยพอสมควรเพิ่นไว้มันขวดเบิ่งกัน เขาเจ้าขึ้นมาผมเลยหาทางลงไปไหนผมเลยไปขวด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  ติดมือขึ้นมาเป็นท้อง
อืม
ติดมือขึ้นมาเป็นท้องแต่ว่าซุ่มเป็นกลุ่มๆน้อยๆคือแนวหอยกี้ท้องกี้หยังอีหลาย ติดขึ้นมาติดข้างนี้ขึ้นมาเป็นเลขเจ็ดเหลี่ยมยุบยุบอยู่
อืม
นี่ เป็นเลขเจ็ดนี่เหลี่ยมยุบยุบยุบอยู่ติดมือขึ้นมานี่ ว่านี่นี่เด้อว่าท่านโอ้ได้ละว่าแต่เพราะอันอาจารย์เอาขึ้นมาได้แล้วพระเจ้ายกมือใส่หัวพระเจ้าก็เลยหับไปห้องเป็นเลขเจ็ด มันเป็นเลขเจ็ดมาก งาม
อาจารย์ตีจังไดบัดนี้คิดว่า
มานี่ ผมก็ว่ามันขึ้นมันก็ว่าเกียรหายนะที่ว่าจังนี้
เนาะ
ว่านี่ ผมเลยขวดอีกขวดอีกขวดไป ขวดไปไปโจกไปเอายกขึ้นมาอีกเป็นเลขเก้าไง
บาดนี้โอ้ย
เป็นเลขเก้า ท้องตัวนั้นเป็นเลขเก้าติดมือขึ้นมาเป็นนู่นดูเอา เป็นเลขเก้าแต่ว่าบ้านเลขที่เฮี้ยนนั่น ผมไปยืนบาทผมเลยถามเบิ่งบ้านเลขที่เฮี้ยนหลังนั่นก็ฝันเกี้ยวว่า121
บ้านเลขที่เนาะ
บ้านก็นับธูป19ดอกเนาะเทียน 3ดอกบอกเขาเจ้านับมาให้ขนาด
เออ จ้า บ้าน
วันนี้
เลขที่
ทองคำนั่นเป็นเลขนั่น เตียวรวด79
อันนี้เด้หั่น
มือนี่บ่
จ้า
ติดมือขึ้นมา บ่579
จังหวะนี่แล้ว
งามอยู่ที่ 579เนาะ
โอ้ ยงามตัว เอา
579เอาอันนี้ได้สองได้สามตัวเพราะยายสอเตียตะเกียเก้าวัน
ค่ะ แน่
เอาพวกพี่หนังเขาได้สามตัวแห้งดีตัว
แห้งดีตัว อันนี้คือบ้านเลขที่อันที่ฝันนี่อิหยังก็ค่ะอาจารย์
121 21 แน่ก็เพราะนั่นแหละก็เทียน
121 ค่ะธูป
กระทู้19ดอกเทียน3ดอกเขาจะบอกเขาจะนับใช้มือให้
ค่ะเลขธูปเนาะ
เจ้าอยู่บ่เรียกทูบอะไร
ก็เขียนไว้ไปจังสั้นล่ะค่ะ
เมื่อแน่ว่าถ้ามีผู้ ใจรักใจชอบเนาะ
913เนาะอาจารย์
9บ่แม่น31 391บ่แม่นบ่
บอกเอาสั่น
ทูบถามเอาบ่319ทูบเทียน3ดอกทูบก็บ่ดอก
3 1
แต่ว่า
9
ตามที่เอาขึ้นมานั่นเป็นพระเก่าพระหินหลายหลายจนนี่ว่าโอ้ยคุ้มค่าแล้วให้พวกเขามาเฮียนไปซั่น ให้อาจารย์เท่าใดก็บ่แพงอาจารย์มาพาเฮ็ดเอานี่เพิ่นว่าจังซี่แหม
อืม ห่วยฝันดีตะเกาฝันเห็นท้องเห็นหยังสันเรียกอาจารย์เขา
ว่ามันฝันมาได้บ่ายท้องมันเป็นเงินรถดิ
แม่นโลดได้โลดอีหลี
<laughs>
ตามสังเกตเบิ่งหลายรอบแล้ว
แม่น
ได้สุเทีย
แต่ว่าพระยายสอบ่ทันได้การันตีไปหลายตัวมันการันตีไปตะ121กับ 9กับ 79
โอ้ยเอาตัวเดียวนี่ละนี่งามแล้ว
แม่นบ่
มืดอย่าง
มันมาคำนวณเบิ่งแล้วนี่1กับ7ก็ยังตัวเดียวกันอยู่เนาะก็มาหาเก้าคือเก่าแม่นบ่
แม่นค่ะ ค่ะ แต่ของเก่าเดี๋ยวนี้แต่ของเก่าก็ต้องมีตัวเก่าติด
แม่นอีหยังล่ะตัวเก่าเลย
เอ้าก็ตัวเก่าว่าหันเด็ดเจ็ดทั้งเก่าทั้งเจ็ดนั่นตัว
โอ้ยละแม่นละบาดนี้
หมดอย่างว่าแม่นแล้วอาจารย์เอ
เป็นคนของเก่าเนาะของเก่ามีพระเก่าพระหยังหลายหลายโอ้ยมันสิติดเจ็ดติดเก้าละบาดนี่
้ย แม่น
พิจารณาเบิ่งเอาเนาะนี่ก็เขาบอกเขาคุยกันไปนี่เป็นแค่ว่าเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ่แม่นว่าสิล้วนๆก็ สมควรลงทุนก็จังลงทุนนี่เนาะ
ค่ะเฮาก็บ่ฮู้คือกันล่ะเนาะว่า
แม่น
สิออกตัวใด
มันก็ยังตอนนี้ก็ยังขาดกับน้ำดื่มนั่นละ
ค่ะ ค่ะนี่ล่ะค่ะ ฮานอย
อันน้อยมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะค่ะ
นี่ก็เลขโทรเบอร์ใหม่เลขโทรใหม่
นี่เบอร์โทรของอาจารย์
โทรแต่เคียงเก่าหลายมันสิระเบิด
ค่ะ ค่ะเอาอันใหม่นำแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ผู้ใดมัก ไปเที่ยวต่างประเทศก็ ลงทุนได้เด้อค่ะบ่มีผิดว่าติอาจารย์ว่าน่ะ
บ่ผิดครับบ่ผิดเพราะว่า
ค่ะบ่ผิดจักเที่ยว่าซั่นค่ะสู้มื้อ
เดือนหนึ่งกับ20กว่ามื้อเนาะโอ้ย2 เดือน2
ได้
เดือนกับ20กว่ามื้อแล้ว
ค่ะ แล้วก็มีเลขส่วนอาจารย์ฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ส่วนเลขฝันอาจารย์
แม่น
ค่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ3ตัวเม็ดเดียวว่าซั่นค่ะ
แม่น
579
อันนี้ก็จะเป็นเลขฝันเนาะ
ค่ะ
เลขฝันตัวนี้ก็จะเป็นเลข บ้าน
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขเทียนกับเลขธูป
เอา
พิจารณาบ่หลายเม็ด
ค่ะ รวมทั้งหมดก็สิเป็น3ชุดตอนตัว
เท่านั้นเดียว
ค่ะ3ชุดก็น่าเสี่ยงน่าติดตามอยู่เด้อค่ะ
กันแต่ว่ากันพาฝันว่าเห็นทองเห็นหยังนี่ไปบ่รอดเด้
แม่นแม่นเลย
ฝันว่าได้บ่ายทองบ่ายหยังนี่ วันนี้โอ้ยกับฝันว่าเขาเจ้าโอ้ยคนหัวลุก ฝันว่าเขาเจ้า เอาทองมาถวายเนาะโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าวัดเหลี่ยมขึ้นเป็นรูปไฟสีทองขึ้นโอ้ย มันก็เกต07นะครับ ออกคักออกเนี่ย07ก็ได้เนาะ
ค่ะ
อ้า
โอ้
วโธ
มันคักมันแน่ค่ะ
่ ผู้ว่าได้นำเพิ่นละเก่า
แม่น คนถือหลายอยู่เด้อค่ะอาจารย์แต่ว่าหันเลขมันไปเข้ากันหลายหม่อง
บ่ แม่น
ค่ะ
ก็คนลาก็ ผู้ใดสู้ผู้ใดหมานก็ซอยทั้งวัดเท่าแน่
ค่ะ
ขาดน้ำอยู่น้ำกินเนาะ
ค่ะ
เรื่องน้ำมันเคียงปันไฟแห้งซั่นล่ะ
ค่ะเอาผู้ใด FC ผู้ใดได้ยินแล้วก็ ผู้ใดอยากทำบุญก็ติดต่ออาจารย์ได้เด้อค่ะเบอร์โทร
พระอยู่วัดก็ใส่ญาติโยมมันได้ซอย
ค่ะนี่เบอร์โทรของอาจารย์ก็คือนี่แหละค่ะเบอร์ใหม่
ได้ซุมื้อก็พอได้
ค่ะได้ซุมื้อ
ก็มาซื้อแนวกินแนวอยู่ใส่เวียน มันก็บ่ได้ไปรบกวนไทบ้านจักเที่ย
ค่ะ เอาเลขก็ได้แล้ววันนี้ก็สิรบกวนอาจารย์เท่านี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ไป
สาธุ
พักผ่อน
แม่น
ค่ะ